เฮ้ยหยุด
แกเป็นใครอะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
กูไม่ทำอะไรมึงหรอกแต่ถ้ามึงเสียงดังนะกูแทงมึงแน่ส่งกระเป๋ามา
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีโจรปล้นกระเป๋าค่ะช่วยด้วย ทำไงดีวะ ตำรวจเอ้าโทรศัพท์
อุ้ยสวยอ่ะโอ้ยอย่างนี้ต้องเก็บ moment สักหน่อย cover ฉันเหมือนในดูรูปดีกว่า นี่ก็สวยอ่ะ
โอ๊ยเซ็งมากเซ็ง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 อะไรนักหนาวะเซ็ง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 อุ้ย
ตกใจของแกเนี่ย
ตกใจแกแหละ
แหมป่าแกเนี่ยนะฉันอุตส่าห์ cover เป็นคังคุใบสวยจะตาย
ไร้สาระนะแกอะเหมือนเนี่ยฉันโดนปล้นมา
ฮะโดนปล้นแล้วแกโดนที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยแล้วแกเป็นอะไรปะเนี่ย
เดี๋ยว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 ถามแบบเนี้ยจะเอาคำตอบนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็ตอนที่ไปซื้อของนั่นแหละอยู่ดีๆนะมันก็เข้ามาล็อกคอแล้วก็เอาโทรศัพท์บัตรเครดิตเอาไปทุกอย่างเลยอะแก
น่ากลัวว่ะแก แล้วแกไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไรแกแต่โคตรซวยเลยอะถ้าฉันเรียนรู้การป้องกันตัวนะไอ้หมอนั่นน่ะไม่รอดแน่ๆ
โหยผู้หญิงอย่างเรานี่นะจะไปเรียนทำไมการป้องกันตัวเหนื่อยจะตายแก
แกอย่าคิดแบบนั้นนะเว้ยมุกวันดีคืนดีนะถ้าเราแบบถูกทำร้ายร่างกายขึ้นมาจะทำยังไงฉันว่านะผู้หญิงเราอะ ต้องเรียนรู้การต่อสู้ไว้บ้าง
โอ๊ยฉันไปเป็นคังคู่ใบของฉันต่อดีกว่าไปดีกว่า
แกนะแก ป้องกันตัว
มา ดีมากโอ้โหดอกนี้สวยมากเอาละพักก่อน จำไว้นะนี่แหละมวยไทย <laughs>
ขอบคุณมากนะคะครูได้ออกกำลังกายไม่พอแถมยังได้วิชาต่อยมวยอีก
เออ ใช่
หนูนี่รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ไอ้มวยไทยเนี่ยนะนอกจากร่างกายแข็งแรงแล้วเลือดลมเดินดีสุขภาพเราก็ดีไปด้วยใช่ไหมแต่ที่สำคัญนะวิชามวยเนี่ยไม่ได้เอาไว้รังแกคนอื่นหรือไปหาเรื่องหาราวใคร
ใช่ค่ะ
เก็บไว้ป้องกันตัวนะ
เข้าใจแล้วค่ะมาครูค่ะต่อ
<laughs> มา
มา one two three
สัก ดอกมาลูกวะ
มา
ดีโอ้โห เข่าสักลูกเข่าเข่าโอ้โหเยี่ยมมากลูก
จะไปไหนจ๊ะน้องสาว
แกเป็นใครอ่ะ
โธ่ ถามอีกแล้ว ถามแม่งทุกคน เวลาจะปล้นใครเนี่ยทำไมไม่ต้องถามด้วยวะว่าพี่นี่ชื่ออะไร
ก็ เผื่อฉันจะได้แจ้งตำรวจจับแกได้ไง
อ๋อเฮ้ยตลกแล้วส่งกระเป๋ามาอยู่นี่
กูไม่ให้เว้ย
ให้ใช่ไหม ส่งมา
เอามาด้วย
บอกให้เอามา
เอากระเป๋าฉันมา
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เป็นไรไหมมุก
เฮ้ยแกช่วยฉันด้วย
อยู่นี่แหละ
อ๋อพูดนึกว่าใคร ไอ้น้องสาวคนนี้นี่เอง ครั้งที่แล้วเนี่ยโดนปล้นไปหนึ่งมึงยังไม่เข็ดใช่ไหม อยากโดนอีกรอบใช่ไหมฮะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
มึงจำไว้ด้วยนะว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกแล้วไปไกลใส่หัวไปเลยไป
ครับพี่ผมไปทำแล้วครับผมขอโทษ
โอ้ไปดิ
เจ็บเหลือเกิน
เดี๋ยวถีบอีกรอบ
โอ้ยแก วิวแกนี่สุดยอดเลยว่ะแกไปทำอะไรมาวะ
ฉันก็ไปเรียนต่อยมวยมาดิ
จริงเหรอ
นี่มุก ฉันจะบอกอะไรให้นะ สมัยเนี้ยคนเราอะต้องรู้จักป้องกันตัวเองเพราะว่าผู้หญิงอย่างเราอะถ้าไปเจอเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถเอาตัวรอดได้มันต้องแย่แน่ๆแก แล้วคราวเนี่ยเชื่อฉันหรือยังล่ะว่าการป้องกันตัวมันสำคัญแค่ไหน
ฉันเข้าใจแล้วแหละ งั้น ฉันขอไปเรียนมวยกับแกได้ปะ
ได้ดิเดี๋ยวฉันพาไปสมัครวันนี้เลย
โอเคฉันไปด้วย
ว่าแต่แกเป็นอะไรไหมวะ ดูดิข้างหลังเป็นอะไรไหมโอเคโอเค อ่ะไม่ <laughs> บิวนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ chidlom ทีวีเรื่องราวดีๆสะท้อนสังคมไทยด้วยนะคะ บ๊ายบาย